ว้าว เป็นใยสวยเลยค่ะ สวยไหมคะ ว้าว วันนี้แม่นันชวนมาทำก๊าเปานะคะ หรือหมั่นโถว ซาลาเปาไม่มีไส้กันค่ะ เรานำแป้งนะคะ ผสมน้ำตาล จากนั้นเราใส่น้ำอุ่นที่ผสมยีสต์ไว้นะคะ ค่อยๆหยอดแล้วก็เคล้าเขาเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นเรานำมานวดนะคะ นวดจนเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้น้ำซึมเข้าไปให้หมด พักไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง จนเขาฟูขึ้นเป็น 2 เท่าเห็นไหมคะ ถ้าเราเปิดดูเนี่ยจะเห็นใยข้างในเป็นตะข่ายแบบนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ยีสต์ทำงานดีมากนะคะ จากนั้นเรานำตัวแป้งนะคะ ลงมานวดต่อนะคะ ใช้แป้งนวลก็คือแป้งอเนกประสงค์นี้แหละค่ะนะคะ แป้งติดมือเมื่อไหร่เราลงแป้งนวลนะคะ หลังจากนวดได้ที่แล้วเรานำมาแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ จากนั้นนำแต่ละส่วนนะคะ มานวดด้วยมืออีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ฝ่ามือเราเนี่ยค่ะนะคะ นวดนวดนวดจนแป้งหนึบดีนะคะ จากนั้นเรามาปั้นก้อนกลมนะคะ แล้วพักเขาไว้นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ จนหมดทั้ง 4 ชิ้นนะคะ จนหมดทั้ง 4 ส่วนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะพักแป้งไว้เป็นอย่างน้อยอีก 1 ชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ พักเขาไว้อีก 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำลงนึ่งในน้ำเดือดจัดนะคะ ใช้เวลานึ่ง 20 นาทีเท่านั้นค่ะ ก็จะได้ก๊าเปานะคะ หมั่นโถวไม่มีไส้แสนอร่อยนะคะ เมื่อคืนแม่นันทานกับแกงไตปลาอร่อยมาก สังเกตนะคะ เราบีบเขาดูนะคะ บีบเขา พอปล่อยเขาก็จะคลายแล้วก็ตึงเหมือนเดิมนะคะ นี่คือลักษณะเด่นของหมั่นโถวนะคะ มาดูเนื้อด้านในกันค่ะ เห็นไหมคะ ที่แม่นันบอกว่าถ้าเราพักแป้งจนได้ที่แล้วเป็นตะข่ายสวยนะคะ เขาก็จะออกมาฟูสวยแบบนี้นะคะ บีบกลับปล่อยเหมือนเดิม บีบปล่อยเหมือนเดิม อร่อยและนุ่มมากนะคะ หมั่นโถวเขาจะไว้ทานกับพวกเมนูข้าวขาหมู เมนูขาหมูนะคะ หรือแกงต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนที่สำคัญ ในการทำให้แป้งได้ที่นะคะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการนวด เราจะต้องนวดจนแป้งเขาหนึบดีนะคะ โดยการใช้ฝ่ามือ ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึง คือถ้าแป้งดีเมื่อไหร่ แป้งหนึบดีเมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะของเนื้อหนึบๆนะคะ แล้วเราค่อยมาแบ่งนะคะ เสร็จแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญก็คือตอนที่เราจะมาปั้นก้อนกลมเนี่ยค่ะ เราจะต้องใช้ฝ่ามือนวดเขาจนหนึบดีนะคะ ถ้าแป้งเด้งตามมือคือใช้ได้แล้ว พักไว้อีก 1 ชั่วโมง ก่อนนำลงนึ่ง